งานการทุกสิ่งทุกอย่าง มีความเรียบร้อยสวยงาม ก็เพราะพวกเราเนี่ยให้ความสำคัญกัน ถ้างานแม้จะเป็นงานใหญ่หรืองานเล็กขนาดไหนก็ตามเถอะ จะเป็นตัวชี้บอกถึงคุณค่าของคน <coughs> คนเราไม่ได้มีคุณค่าอยู่ที่รูปร่างกลางตัว แต่คนเรามันอยู่มีคุณค่าอยู่ที่ การกระทำผลของการกระทำ ผลของการกระทำนั่นแหละจะเป็นตัววัดหรือเป็นตัวชี้บอกถึงคุณค่าของคนมากน้อยขนาดไหน คนที่มี การกระทำที่เป็นประโยชน์แก่สาระ ต่อตนเองและต่อสังคมมากอันนั้นจะเป็นเครื่องชี้บอกถึงว่าบุคคลผู้นั้น มีคุณค่ามาก ดังเช่นเราเห็นไหมว่าพระพุทธเจ้า ถ้าพูดถึงรูปร่างกลางตัวมันก็เหมือนพวกเรานี่แหละ ไม่ได้แตกต่างกันเลย ก็อยู่ในวงของอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกัน แต่ทำไมผู้คนทั่วไป ได้กราบไหว้ท่านว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ มาถึง 2,000 กว่าปีก็ยังไม่ได้จืดจาง ก็เพราะ การที่ท่านได้นำอัตภาพความเป็นมนุษย์ของท่านนี่แหละมาสร้างคุณค่า สร้างคุณค่าขึ้นมาแก่ตนเองและต่อสังคมโลก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านสร้างให้แก่สังคมโลกก็คือจูงเอาสังคมโลกผู้คนเนี่ยให้ก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ นี่แหละคุณค่าเหนือสุดยอด ผู้คนยังเต็มใจที่จะกราบท่านว่าพุทธังสรณังคัจฉามิมาถึงทุกวันนี้ ครูบาอาจารย์ของพวกเราก็เช่นกันเช่นองค์หลวงตา ท่านสร้างคุณประโยชน์ มามากมายไก่กองขนาดไหน ทางธรรมท่านก็จูง ศิษยานุศิษย์ เป็นแบบทั้งการประพฤติปฏิบัติทั้งข้อวัดเป็นแบบอย่างได้อย่างเข้มแข็ง จากนั้นธรรมเทศนาที่ท่านแสดงออกมาก็ล้วนแต่จูง พระศิษยานุศิษย์ มุ่งเน้นก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ ไปสู่ประตูมรรคผลนิพพานด้วยกันทั้งนั้น นี่แหละความมีคุณค่าเหนือสุดยอดขององค์ท่าน เพราะฉะนั้นคุณค่าของคนมันอยู่ที่การกระทำ พวกเราก็เช่นกัน เมื่อพวกเรามีครูบาอาจารย์ที่ทรงคุณค่า เราก็ควรจะสร้างชีวิตของเราให้มีคุณค่าขึ้นมา ชีวิตของเราจะมีคุณค่าขึ้นมาก็เพราะพวกเราได้สร้างคุณสร้างประโยชน์ ทั้งแต่ตนเองและแก่สังคมโลก ดังเช่น ปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้แก่สาวกทั้งหลายว่า ขยวยะธรรมาสังขาราปมาเดนะสัมปเดทะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา คือธาตุขันธ์ร่างกายของเรายังไงยังไงก็ตามเด้อ เราจะบริหารดูแลมันเยียวยามันอย่างปานี่ขนาดไหนก็ตาม ไอ้ที่มันจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นเป็นไปไม่ได้ <coughs> มันมีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงจนถึงที่สุดก็คือ ดับสิ้นไป ดังเช่นพระอาจารย์สุดใจเป็นแบบอย่างให้แก่พวกเรา เป็นพยานยืนยันต่อ พวกเราอย่างดียิ่ง ถึงจุดสุดท้ายแล้วคือแตกสลาย แต่ก่อนที่มันจะแตกสลายนั่นแหละเป็นโอกาส เป็นวาระที่เราจะสามารถเอากองธาตุกองขันธ์ที่มันเสื่อมไปเสื่อมไปนี่แหละมาสร้างคุณสร้างประโยชน์ แล้วคุณประโยชน์ที่เกิดขึ้นมาก็เพราะพวกเราไม่ประมาทไม่นอนใจ เราลองถามตัวเราเองลองตรวจตัวเราเองดูที่ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ วันคืนที่มันล่วงไปล่วงไปมันหมดไปหมดไปไม่ใช่หมดไปเฉพาะวันคืนแต่มันหมดไปพร้อมกับชีวิตของเรามันกลืนกินชีวิตของเราไปเรื่อยๆพวกเราทุกวันนี้เนี่ย พวกเราแต่ละคนแต่ละคนไม่ใช่มีอายุมากขึ้นนะอายุน้อยลงน้อยลงน้อยลง ธรรมชาติเขาให้เรามา80ปี70ปี90ปีอะไรก็แล้วแต่แต่ละวันหมดไปหมดไปหมดไปถึงที่สุดจะหมดไปไหน ก็หมดไปขึ้นสู่กองฟืนกองไฟ แต่ขณะนี้แม้มันจะค่อยๆเสื่อมไปค่อยๆหมดไปแต่มันยังไม่หมดเสื่อมหมดสิ้นไปก็เป็นโอกาสที่พวกเรานี่แหละจะรีบเร่งขวนขวายสร้างประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกเราก็ทำกิจทำสิ่งอันเป็นประโยชน์ ต่อตนเองและต่อสังคม ภายในเราก็รีบเร่งชำระจิตใจของเรา เพราะว่าไม่มีอะไรที่มีคุณค่าเหนือยิ่งกว่าการชำระจิตใจของตนเอง ใจดวงนี้ถ้าไม่ได้ชำระซะแล้วเนี่ย มันล้วนแต่จะนำทุกข์มาสู่ตนอยู่ตลอด เพราะจิตของปุถุชน มันมีกิเลสที่ครอบงำมากี่ภพกี่ชาติหลายภพหลายชาติอยู่นั่นแหละ อาหารของกิเลสก็คือความทุกข์ของสัตว์โลก เรามาพิจารณาดูว่า กิเลสมันเคยอิ่มในกองทุกข์ในความทุกข์ของพวกเราไหม ยกตัวอย่างง่ายๆว่าชาติเราโกรธขึ้นมากิเลสความโกรธมันครอบงำเรามันสุขหรือมันทุกข์ <coughs> มันทุกข์ ยิ่งทุกข์มากเท่าไหร่ความโกรธก็ยิ่งรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นเห็นไหม มันไม่ได้อิ่มเลยนะมันไม่ได้พอเพียงเลย แต่มันจะมีกำลังวังชาก็เพราะมันได้เสพ ความทุกข์ของสัตว์โลก เพราะนั้นเราจะคอยให้กิเลสมันดับไปจากจิตจากใจของเราหรือเบาบางไปจากจิตจากใจของเรา ตามวัยตามอายุมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะเบาบางไปเพราะพวกเราพากันชำระ พากันด้วยการประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะจิตตภาวนา จึงบอกครูบาอาจารย์ ในสายวัดป่าก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่ว่าท่านองค์ใดก็ตามเน้นให้ศิษยานุศิษย์พยายามมีความภาคความเพียร ในการเดินจงกรมในการนั่งภาวนา เราจะอยู่กันมากอยู่กันน้อยขนาดไหนก็ตามรักษาความสงบสงัดรักษาความวิเวก พยายามหลีกเล่นพยายามอย่าไปคุกคีจนเกินความจำเป็นการคุกคีการเกี่ยวข้องกันก็เกี่ยวข้องกันเพียงแค่ความจำเป็นด้วยเหตุด้วยผล ถ้ามันไม่มีความจำเป็นแล้วเราก็แยกย้ายปลีกแวะออกไปหาเดินจงกรมหานั่งภาวนาหาหลบลี้มุมนู้นมุมนี้ มุมไหนสะดวกต่อการนั่งภาวนาไปหลบไปนั่งภาวนา มุมไหนสะดวกต่อการไปเดินจงกรมไปเดินจงกรม เดินจงกรมนั่งภาวนา ทำความภาคความเพียรได้อย่างสม่ำเสมอการทำความเพียรของเราอย่างสม่ำเสมอนี่แหละมันจะเป็นประสบการณ์บอกถูกบอกผิดกับเราเอง ถ้าพวกเราเพียงแค่การฟังอย่างเดียวการศึกษาการจดจำอย่างเดียวแล้วให้เข้าใจธรรมะอย่างแท้จริงนั้นเป็นไปไม่ได้ ธรรมะที่เราจะเข้าใจในธรรมะได้เพราะการสัมผัสด้วยตัวของเราเอง เช่นเขาบอกว่าสมาธิความสงบ สมาธิคือความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงสมาธิจะเกิดขึ้นได้เพราะความสงบ ในขณะที่เราก็พูดอยู่จดจำอยู่ว่าความสงบความสงบแต่จิตของเราก็มีแต่ความฟุ้งซ่าน มีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายไปแส่สายไปกับความนึกคิดปรุงแต่งกับอารมณ์เรื่องราวอยู่ตลอดเวลา ไหนล่ะความสงบที่เราจดจำว่าความสงบไอ้ตัวนี้เหรอคือความสงบไม่ใช่ เพราะฉะนั้นความสงบจะสัมผัสกับเราเราจะรู้เข้าไปได้อย่างแท้จริงเพราะจิตเราไปสัมผัสกับความสงบ ถ้าไม่สัมผัสเราจะไปคาดหมายว่าความสงบมันเป็นรูปร่างอย่างนั้นลักษณะหน้าตาอย่างนั้นอย่างนี้ใครมันจะคาดหมายได้ แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมารู้แจ้งมาจากการคาดหมาย แล้วก็ไม่มีใครสามารถอธิบายถึงตัวตนได้ด้วย ก็เปรียบประดุจเหมือนความอิ่ม เรารับประทานอาหารอิ่มมีใครเคยมาอธิบายให้เราฟังไหมว่าความอิ่มมันเป็นมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ยังไม่เคยสอนไม่เคยบอกเลยว่าอิ่มมันเป็นยังไง แต่ตั้งแต่เกิดมาเราก็ไม่สงสัยเลยในความอิ่ม เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วมันสัมผัสกับความอิ่มมันอ๋อทันทีเลยไม่สงสัย เพราะฉะนั้น จุดหมายของธรรมะเป็นเช่นนั้น ท่านจึงเรียกว่าสันทิติโก ผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเอง ถ้าเราปฏิบัติเราภาวนาเข้าไปจิตมันสัมผัสกับความสงบอ๋อ พิจารณาอะไรมันรู้แจ้งหายสงสัยก็อ๋อ มันอ๋อทั้งนั้นแหละ ต้องให้สัมผัสด้วยตัวของเราเอง การจดจำมันจากการฟังก็เป็นเพียงเค้าโครงเหมือนกับแบบแปลนแผนผังบ้าน แต่แบบแปลนแผนผังบ้านนั้นมันจะมาคุ้มแดดคุ้มฝนให้เราก็ไม่ได้แต่เมื่อเราปลูกบ้านสร้างเรือนไปตามแบบแปลนแผนผังนั้นแหละ เป็นตัวบ้านขึ้นมาก็สามารถคุ้มแดดคุ้มฝนให้แก่เราได้สิ่งที่เราจดจำไม่ได้แตกต่างว่าเป็นแบบแปลนแผนผัง ให้เราประพฤติปฏิบัติไป โดยไม่ต้องไปคาดหมายว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะได้อย่างนั้นมันจะมีอย่างนั้นไม่ต้องไปคาดหมายเลยขอให้มันสัมผัสด้วยตัวเราเองเถอะ นี่แหละจะพวกเราถ้าหากพวกเราใส่ใจพากันใส่ใจแล้วพากันตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของเรา ด้วยกันทุกท่านทุกคนจะเป็นความภูมิใจที่สุดของครูบาอาจารย์ เช่นพระอาจารย์สุดใจ แม้ท่านจะละขันไปแล้วก็ตามเถอะ แต่ความใส่ใจหรือความปรารถนาให้ศิษยานุศิษย์มีความภาคความเพียรในการประพฤติปฏิบัติก็ยังคงเส้นคงวาไม่ได้จืดจางหรือไม่ได้แตกสลายไปตาม สังขารของท่านเลย มันยังคงอยู่ในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ของพวกเรานี่แหละ ถ้าพวกเรามีความจริงจังหนักแน่นมั่นคง ในการประกอบความภาคความเพียร ก็จะเป็นความภูมิใจที่สุดขององค์ท่านเมื่อท่านด้วยทราบด้วยญาณวิถีใดก็ตาม ไอ้ความภูมิใจที่เกิดขึ้นมา ในท่านก็เพราะเกิดขึ้นมาจากความภาคความเพียรของเราก็เท่ากับเราได้สนองเจตสนองความปรารถนาความหวังของท่าน เหมือนเราแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อองค์ท่าน ความกตัญญูกตเวทีนี่แหละเป็นสมบัติของคนดีอย่างแท้จริง เมื่อเรารู้จากพระคุณของผู้ที่มีพระคุณของเราแล้วเราตอบแทนพระคุณของท่านเมื่อเรามีโอกาสตอบแทน <coughs> การตอบแทนพระคุณของครูบาอาจารย์ ไม่มีอะไรประเสริฐยิ่งกว่า การปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าบูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด ก็เมื่อครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์สุชัยเป็นบุคคลที่ควรบูชาเราบูชาท่านด้วยการปฏิบัติซึ่งเป็นการบูชาอย่างประเสริฐที่สุด เมื่อเราบูชาถูกต้องอย่างนี้แล้วนั่นแหละเท่ากับเราสร้างมงคลขึ้นมาในชีวิตของพวกเรา แล้วชีวิตใดก็ตามถ้าเป็นชีวิตที่มีมงคลแล้วเป็นมงคลแล้วมันจะตกต่ำได้ยังไงมันตกต่ำไปไม่ได้ มันมีแต่ก้าวหน้าสูงเด่น ไปสู่ความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้นแหละ อันนี้ก็ขอฝากไว้ แก่ชาวคณะศิษยานุศิษย์ด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่าท้อแท้อย่าอ่อนแอ อย่าโลเลอย่าเหลวไหลให้พากันตั้งอยู่ในความหนักแน่นมั่นคง ตราบใดก็ตามฉันยังเป็นปุถุชนฉันยังมีกิเลสฉันจะไม่ถอยจากความเพียรอย่าให้สิ่งนู้นสิ่งนี้มาเป็นอุปสรรคขัดขวางความเพียรของเราแล้วเราจะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางด้วยกันทั้งนั้นแหละอันนี้ฝากไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเห็นว่า ชาวบ้านจะเข้ามากราบจะเข้ามาพบ มากันหรือยัง ได้